สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะ ก็มีไม้มงคลที่มีชื่อและความหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมและรับฟังกันนะคะ ถ้าเราปลูกในบ้านนะคะ จะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับบ้านเรือนของเราเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ ที่เราจะนำมาปลูกนะคะ แล้วก็มีความเชื่อที่ดีๆนะคะ ถ้าใครปลูกไม้มงคลชนิดนี้นะคะ จะช่วยเรียกเงินเรียกทองให้กับผู้ปลูกเป็นอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมและรับฟังเศรษฐีก้านทองพร้อมๆกันเลยค่ะ
ต้นเศรษฐีก้านทองค่ะท่านผู้ชม ต้นนี้นะคะก็ได้มาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ ก็เลี้ยงมานะคะ รู้สึกว่าใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ต้นของเขาเป็นสีส้มนะคะ ก้านของเขาก็เป็นสีส้มนะคะ ก้านใบก็ออกสีส้มเช่นกันค่ะ ใบของเขาเรียวยาว ขอบใบของเขาจะพลิ้วนะคะ ก็มองโดยรวมนะคะท่านผู้ชม สวยสะดุดตานะคะ ก็เห็นแววตั้งแต่เล็กๆแล้วนะคะ ว่าต้นนี้สวยแปลกดีค่ะ ดอกของเขานะคะจะเป็นสีขาวค่ะ จะออกกลางลำต้นเลยนะคะ เป็นช่อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางให้ต้นว่านเศรษฐีก้านทองกันนะคะ เพราะว่ากระถางนี้เล็กแล้วนะคะ ต้นเขาเริ่มใหญ่ขึ้น แล้วต้นเขาก็จะใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกนะคะ ก็ใช้ดินร่วนเรานะคะ ปลูกดินร่วนระบายน้ำดีนะคะ เขาชอบแสงแดดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องเป็นแสงแดดช่วงเช้านะคะก็เปลี่ยนกระถางให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีแววว่าโตขึ้นมาจะสวยน่าดูเลยนะคะเนี่ย ค่ะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปจัดตั้งวางไว้นะคะ บริเวณหน้าบ้านของเรานะคะ เพื่อช่วยเรียกทรัพย์เรียกเงินทองเข้าบ้านหรือร้านค้าของเรานะคะ แล้วก็ต้องเป็นบริเวณที่แดดส่องถึงด้วยนะคะ เพราะว่าเขาชอบแสงแดดนะคะ แต่ให้เป็นแดดช่วงเช้านะคะ ค่ะ เรามาดูความเป็นมงคลและก็ความเชื่อของเขานะคะ ว่าการที่เราปลูกว่านเศรษฐีก้านทองนะคะ เขาจะให้คุณทางด้านเมตตามหานิยมนะคะ ช่วยเรียกเงินทองโชคลาภนะคะ มาให้ผู้ปลูกค่ะค่ะ และซึ่งสมัยก่อนนะคะ ก็จะได้นำหัวว่านนะคะ พกติดตัวไปด้วยนะคะ เวลาที่เราเดินทางไปไกลๆ หรือว่าต้องการไปเสี่ยงโชคค่ะ ซึ่งเขาจะนำหัวว่านไปตากแห้งก่อนนะคะ แล้วก็จะเสกด้วยคาถานี้ค่ะ ยังยังปุริโสวา อิทถีวา ทุเลหิวา สมิเปหิวา เถรัสสะ อานุภาเวนะ สัทธา โหติปิยังมะมะ สวดสามจบนะคะ ค่ะ ก็สำหรับผู้ที่เชื่อในด้านนี้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ได้ผลอย่างไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ ค่ะ ว่านเศรษฐีก้านทองนะคะ ก็ถือเป็นว่านที่เป็นสิริมงคลนะคะ ก็เหมาะที่จะปลูกในบ้านเรือนของเรานะคะ แล้วก็ตามร้านค้านะคะ หรือผู้ที่ทำธุรกิจนะคะ ค่ะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ สำหรับความสวยงามของเขานะคะ แล้วก็ชื่อที่มีความหมายที่ดีๆนะคะ ที่ทุกคนจะได้นำไปพิจารณานำมาปลูกประดับบ้านเรือนของเรานะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีมีความสุขทุกๆคนนะคะ ฝากติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ